วดาใจดี สมุนไพรของคนมีศักดิ์ศรีของคนไทยนี่เพื่อคนไทยทุกคนภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน
คือก่อนอื่นนะครับตอนแรกอ่ะผมทำธุรกิจเกี่ยวกับสร้างเครื่องจักรนะครับแล้วก็ออกแบบดีไซน์พวกนี้ครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมขายสินค้าในอุตสาหกรรมแล้วตอนหลังมันเริ่มมีปัญหานะฮะไม่ว่าจะเป็นโควิดลูกค้าก็น้อยลงแล้วก็โรงงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าสั่งซื้อเองนะฮะจากต่างประเทศอะไรเงี้ยทุกอย่างมันง่ายไปหมดครับถ้าเป็นออนไลน์ก็เลยมามองว่ามันควรจะต้องมีอะไรที่เป็นแบรนด์ของเราเองสักอย่างละเราขายสินค้าในอุตสาหกรรมเรารู้สึกว่าแบรนด์นี่มันมีความสำคัญนะครับผมก็เลยมองว่ามันจะมีตัวไหนที่ทำให้เรา ได้ตราที่เป็นแบบต้นๆหรือเป็นแบรนด์เป็นของเราโดยตรงอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดแล้วครับว่าจะมาเจอพี่คิดแต่พอส่วนหนึ่งก็คือไปเดินที่ตลาดนกคู่เชื่อหรือเปล่าครับตอนที่เดินไปหาเนี่ยเทวดาที่อยู่ด้านหลังนะฮะที่เป็นรูปเทวดาเหมือนกับพริบตาเรียกผมบอกว่าเฮ้ยมาทำเถอะก็เลยรู้สึกว่า ไม่ใช่มูครับเรื่องจริงนะครับรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่า ใช่ใช่ครับหลังจากนั้นก็เลยไปเรียนออนไลน์แล้วปรากฏว่าผมก็ใช้เป็น เอารูปของโซลาร์เซลล์มาทำก็คืออยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับส่วนแฟนก็เลยเอาสินค้าก็คือขอพี่คิดเอารูปมาลงหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีสินค้าพอทำไปทำมาปรากฏว่าสินค้าตัวนี้ไอตัวที่ไปประกวดอะออนไลน์กลับได้ที่หนึ่งก็เลยมามองว่าแบรนด์นี้มันใช้ได้นะมันดีนะก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนั้นนะครับเอาสินค้ามาทดลองมาทดสอบว่ามันดีจริงไหมนะครับแล้วหลังจากที่ เอามาใช้ดูก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่มันมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เรามองของเรื่องการทำการตลาดนะครับที่ผมมองว่ามันน่าจะไปได้ถ้าเราสามารถที่จะเอาแบรนด์ตัวนี้ส่งออกไปต่างประเทศหรือว่าสามารถที่จะกระจายไปสู่ทั่วโลกได้หรือทั่วประเทศไทยได้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ก็เลยเริ่มต้นที่แบรนด์นี้แล้วก็เริ่มต้นร่วมกับพี่คิดมาทำตรงนี้กันต้องบอกก่อนเลยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับสินค้าตัวนี้ผมมองดูว่ามันเป็นสินค้าที่จริงๆผมเป็นคนไม่ใช้น้ำมันนวดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมาใช้เพราะพี่คิดเนี่ยแหละครับก็เลยได้ลองได้ทดสอบจนมารู้สึกว่าไอ้สินค้าตัวนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันสรรพคุณมันมีอะไรมั่งแล้วก็เลยอยากรู้ก็เลยเข้ามาสอบถามพี่คิดว่าข้างในมันมีอะไรมั่งพี่บรรจุอะไรไว้มั่ง แต่บรรจุอันหนึ่งที่รู้สึกว่าคนทั่วไปก็ทำไม่ได้นะครับคือบรรจุความศรัทธา นะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยของแบรนด์ที่ทำอยู่อ่ะพี่คิดเขาเป็นคนใส่ใจนะฮะแล้วก็ใส่ความรู้สึกใส่ความตั้งใจใส่ความทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยถูกต้องครับมีจิตวิญญาณครับแล้วพี่คิดเขาก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็มีเขามีรู้สึกว่า น่ามันใช่เลยอะไรประมาณนี้ครับ โดนใจครับโดนใจ ไม่มีเลยครับไม่มีความรู้คือเรื่องตรงนี้ก็คือใช้เวลาทำอยู่ประมาณ2 ปีงมจาก YouTube เอาความชอบของตัวเองแล้วรู้สึกว่าสินค้าถ้ามันไม่มีเพลงมันไม่มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยในเมื่อเราทำได้แล้วทำไมเราไม่ทำแล้วก็เลยทำออกมาเป็นเพลงของเทวดาใจดีครับชอบเพลงมาตั้งนานแล้วและอย่างเมื่อก่อนเป็นนักดนตรีมาก่อนเคยเล่นดนตรีตามผับตามอะไรมาก่อนนะครับสมัยก่อนอ่ะมีปมครับว่าอยากจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองปกติเล่นเป็นเกือบทุกอย่างแต่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็ได้โปรแกรมตัวหนึ่งที่มันสามารถอัดทีละ track ได้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะทำได้นะถ้าเราเล่นคนเดียวผมก็เลยค่อยๆไล่แต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ประมาณเกือบ50เพลงแล้ว50เพลงครับ ตัวผมเองก็คือวิ่งมาเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดอยู่แล้วนะครับก็วิ่งตามอุตสาหกรรมวิ่งแต่ลักษณะงานออนไลน์เงี้ยยังไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะก็เลยเป็นงานที่ท้าทายครั้งแรกที่ว่าเออจะทำยังไงให้มันส่งออกได้ทำยังไงให้มันกระจายไปทั่วประเทศได้ทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยจำสินค้าเราได้ ไอสิ่งที่คิดได้ก็คือดนตรีที่เราคิดขึ้นมาว่าเออมันควรจะต้องเป็นไปได้ถ้าเราทำได้ตัวนี้มันก็จะน่าจะติดปากคนแล้วมันก็รู้สึกได้ผลด้วยเวลาพี่คิดเขาไปขายที่ตลาดนัดเขาเปิดทั้งวันเลยครับเปิดจน ลูกของที่เขามาทำเนี่ยครับเขาก็ร้องเพลงไปถึงบ้านก็ยังร้องเป็นอะไรตาเทวดาใจดีจนพี่คิดเขาโดนว่าเลยว่าเปิดอะไรทั้งวันด้วย <laughs> จนลูกเขาจำได้ผมว่าทุกๆคนนะครับก็น่าจะมีสินค้าที่ดีเกือบทุกๆคนอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องตอบโจทย์นะฮะกับสิ่งแวดล้อมหรือกับที่ตลาดที่ต้องการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนทำมันดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการตลาดต้องไปเรียนรู้ต้องไปฝึกซ้อมนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดึงความรู้สึกของผู้คนที่จะทำยังไงให้จิตใต้สำนึกเขาออกมาซื้อของเราให้ได้
ความเชื่อที่สืบสานเป็นภูมิปัญญา
สายดนตรีก็มาร่วมด้วยช่วยกันทำธุรกิจเรียกว่า
ของความเป็นไทย
ได้เพื่อนช่วยเยอะขนาดนี้ ได้เปรียบตรงนี้แหละคนที่ช่วยพี่วรวิทย์สื่อสารแบรนด์น้ำมันสมุนไพรไทยเทวดาใจดี
ตาเทวดาใจ
ด้วยเสียงเพลง